สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่ยุทธในรายการ BNT A Little House รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการเรียนการสอนและการสอบ ของพี่ๆนักศึกษาปริญญาตรีและน้องๆนักเรียนปรีดีกรีม.รามคำแหงส่วนภูมิภาคกันนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เริ่มต้นวันแรกของปีการศึกษา 2567 ก็ขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่รหัส 67 นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนกัน ก่อนหน้านี้พี่ยุทธก็ได้จัดส่งลิงก์เข้ารับชมวิดีโอการสอนนะครับ ของท่านอาจารย์ แล้วก็ตารางบรรยาย แต่ว่าแน่นอนครับเราเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการรับชมรับฟังการบรรยาย และการดู ตารางบรรยายเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชวนสับสนพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ยศก็เลยจัดทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะมาแนะนำนะครับ ให้เราได้เห็นภาพกว้างๆว่าโอเค ระบบการถ่ายทอดสดการบรรยาย การฟังบรรยาย พวกตารางบรรยายทั้งหลายของมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ในรูปแบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับ สำหรับการ บรรยายของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะครับ เรานักศึกษาที่อยู่ในต่างจังหวัด เช่นพวกเราเนี่ยนะครับ นักศึกษาในส่วนภูมิภาคเนี่ย จะสามารถรับชมการบรรยายผ่านทางคอมพิวเตอร์ หรือ แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือเนี่ย ได้อยู่ใน 2 รูปแบบนะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบหลักๆนะครับ ซึ่งใช้งานต่างกันนะ รูปแบบที่ 1 ก็คือการถ่ายทอดสดนะครับ รูปแบบของการถ่ายทอดสด หมายความว่าเรียนสดๆกับท่านอาจารย์ที่บรรยายอยู่ณมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หัวหมากเขาเรียกว่าสำนักเทคโนโลยีการศึกษานะครับ ท่านอาจารย์ท่านก็จะบรรยายแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดการบรรยาย คือถ้าจะดูสดในลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้ช่องทางรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางตัว Cyber Classroom นะครับ Cyber Classroom นะ อันนี้คือการรับชมบรรยายสดในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ และมีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ มีเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเรียกว่าบรรยายสรุปนะ เดี๋ยวจะพูดในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือรูปแบบของการรับฟังสดนะครับ ดูสดในขณะที่อาจารย์บรรยายก็คือมีการถ่ายทอดแล้วเราก็นั่งชมนะครับ นั่งดูนะ กับรูปแบบที่ 2 ก็คือในกรณีที่เราไม่มีเวลาในการฟังบรรยายสดๆเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการรับชมย้อนหลัง อันนี้เราเรียกว่าระบบ M Learning นะครับ M Learning Course on Demand คนละตัวกันนะครับนะใช้ต่างกัน ถ้าชมสดใช้ Cyber Classroom ถ้ารับชมย้อนหลังไปเข้า M Learning ซึ่งเข้าคนละลิงก์กันคนละที่กันคนละจุดนะครับ แล้วก็ระบบการใช้งานก็จะค่อนข้าง ก็แตกต่างกันนะโอเค ทีนี้ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยตัวระบบที่จะใช้ได้ก็คือตัว Cyber Classroom ระบบเดียวก็คือการรับชมการถ่ายทอดสดนะในช่วงระหว่างเนี่ยนะครับพี่ยุทธคิดว่าน่าจะเป็นตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 วันที่ 9 เนี่ยนะครับนะช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะดูได้ในส่วนของการถ่ายทอดสดการบรรยายเท่านั้นนะในส่วนของการรับชมย้อนหลังเนี่ย วิดีโอที่บรรยายสดจะยังไม่อัปโหลดคือจะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์ครับในการอัปโหลดเข้าไปสู่ระบบ mLearning เพื่อให้เรารับชมย้อนหลังเพราะฉะนั้นในส่วนของระบบ mLearning การรับชมย้อนหลังเนี่ย คาดว่าน่าจะเริ่มเข้าดูได้ก็คงจะเป็นหลังวันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับวันที่ 9 กรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นในส่วนของวิดีโอนี้พี่ยุทธจะพูดถึงเฉพาะตัว Cyber Classroom คือการถ่ายทอดสดการดูบรรยายสดในช่วงวัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ต่อไปเราก็มาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัว Cyber Classroom กันนะครับ อย่างที่บอกว่าในวิดีโอนี้พี่โอจะพูดถึงเฉพาะในส่วนของ Cyber Classroom เท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีว่าในช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ ระบบที่เราจะเข้าดูการบรรยายได้เนี่ยก็จะดูได้แต่เฉพาะการถ่ายทอดสดการบรรยายผ่านระบบ Cyber Classroom นะครับ ทีนี้การใช้งานระบบ Cyber Classroom เนี่ยครับอันดับแรกก็คือสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้รหัสนักศึกษาหรือไม่ต้องล็อกอินเข้าระบบนะครับ เพราะว่า เข้าไปในตัวลิงก์ที่พี่ส่งให้เนี่ยเป็นลิงก์สำหรับ Cyber Classroom เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าตานะครับของ Cyber Classroom ก่อนหน้านี้พี่ยศได้ส่งลิงก์สำหรับ Cyber Classroom รวมถึง เขาเรียกว่า สักครู่นะครับจะเรียกว่าตารางบรรยายนะครับ ตารางบรรยายนะครับ2ตารางก็คือตารางบรรยายผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ แล้วก็อีกตารางหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตารางบรรยายสรุปนะ2ตาราง ซึ่ง 2 ตารางนี้นะครับ จะมีความเกี่ยวข้องกับการบรรยายสดผ่านตัว Cyber Classroom นี้นะครับนะเกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวมาดูก่อนอันดับแรกนะครับ พี่ยศเนี่ยได้ส่งตัวลิงก์สำหรับเข้าดู Cyber Classroom ไปให้แล้ว แต่ปรากฏว่าอาจจะมีความสับสนเล็กน้อยคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับดูได้หน้าจอนะครับคือถ้าใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวหน้าจอลักษณะอันใหญ่นี้นะครับนะแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วพวกเรา ก็จะชอบนิยมนะครับสะดวกในการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ เมื่อกดลิงก์ไปหน้าตาของตัว Cyber Classroom ที่เราเจอจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้องๆหลายคนเนี่ยพอเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้ว ก็พอเห็นส่วนภูมิภาคตรงนี้ก็เลยไปกดซ้ำที่ตัว mLearning ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ คือ mLearning นี่ก็คือตัวที่เมื่อสักครู่ที่คู่กันกับ Cyber Classroom นะ ซึ่ง mLearning เนี่ยตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้เพราะว่าเทอม1ยังไม่มีดูอัพเข้าไปนะครับ ที่จะใช้ก็คือตัวนี้เลยครับ Cyber Classroom ถ้าเราลองเลื่อนนะครับ เลื่อนดูเนี่ยมันก็จะพบ เลื่อนโทรศัพท์ดูนะครับ ก็จะพบช่องการบรรยายอยู่ในลิงก์นี้เลย ไม่ต้องกดไปไหนแล้วนะครับ ใช้ตัว Cyber Classroom ตัวนี้เลยนะ ทีนี้ Cyber Classroom เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกในส่วนของ การรับชมสำหรับส่วนภูมิภาค ถ้าเห็นตัวเนี่ยครับ ตัวสีอันนี้เขาเรียกสีอะไรล่ะ สีคราม สีนะครับ สีเนี่ยนะครับ ก็กด คำว่าสำหรับส่วนภูมิภาค เพราะว่าเราเป็นนักศึกษาส่วนภูมิภาคใช่ไหมครับ ก็กดในส่วนนี้ได้เลยนะเนี่ยสำหรับส่วนภูมิภาคตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็อยู่จุดนี้นะครับสำหรับส่วนภูมิภาคนะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตาของ Cyber Classroom เนี่ยนะครับ มันจะประกอบของส่วนภูมิภาคนะครับ ย้ำอีกทีนะ Cyber Classroom ในส่วนภูมิภาคเนี่ย มันจะประกอบไปด้วย 8 ห้องเรียน นะครับ 8 ห้องเรียน นะ8 ช่องอะนะครับ ช่องถ้านับเป็นช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แต่ว่าถ้าแทนถ้าเราง่ายๆก็คือเราจะเห็นว่าเป็น Campus 1 เห็นไหมครับ Campus 1 Campus 2 Campus 3 Campus 4 แล้วก็ Room 1 Room 2 Room 3 แล้วก็ Room 4 เห็นไหมครับ ถ้าเลื่อนโทรศัพท์ดู ถ้าเลื่อนฟีดดูนะ มันก็จะเห็น 8 ช่องเนี่ยนะครับนะ ทีนี้เราก็เกิดความสงสัยแล้วครับ อ้าว แล้วเราเรียนคณะอะไร วิชาอะไร แล้วเราจะต้องเรียนช่องไหน จะต้องเข้าช่องไหน ดูช่องไหนเป็นยังไง เนี่ยครับ อันดับแรกพอเจอมาก็จะงงตรงนี้เลย ทีนี้เรามาดูว่า 8 ช่องนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาที่เราลงทะเบียนไว้ เราต้องเข้าดูช่องไหน วันไหน เวลาไหน เห็นไหมครับ เราต้องดูจากอะไรครับ นี่ครับ 2 ตัว เอาตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก่อนก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าตารางเรียนของนักศึกษาส่วนภูมิภาคนะครับ เป็นตารางบรรยาย พิยุทธส่งไปให้ ตารางเนี่ยมันจะมี 2 ตารางก็เรียกว่าตารางเรียน ตารางบรรยายนะครับ หลักก็คือลักษณะหน้าตาเป็น4ตารางแบบนี้ครับ อยู่ในลิงก์เดียวกัน กับอีกตารางหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราเรียกว่าตารางบรรยายสรุป ถ้าน้องเลื่อนขึ้นไปดูในไลน์ของ BANNITI นะครับ จะเห็นว่าพิยุทธส่งไปให้ 2 ตัวนะครับ ลองกดเข้าไปดู ถ้าตัวลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นช่อง เห็นไหมครับ วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 13 วันที่ 4 สังเกตนะครับ มันจะมีวันที่ 6 วันที่ 7 อันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์ เป็นตารางสำหรับการบรรยายสรุปในวันเสาร์อาทิตย์ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนอีกตารางหนึ่ง ตารางที่เป็นตารางหลักแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่มีการถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom ช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เห็นไหมครับ เหมือนตารางเรียนของเราเลยใช่ไหมครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ แต่มันมี4ตาราง มันมี4ตาราง มันหมายความว่ายังไง มันจะไปเชื่อมโยงกับตัวนี้ครับ ถ้าน้องไปเปิดดูตารางเมื่อสักครู่ ถ้าเราเห็นตารางช่องสัญญาณที่1นะครับ ตารางที่เป็นตารางช่องสัญญาณที่1 มันจะถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัส1นะลองกลับไปดูนะครับ ตาราง1คือตัวไหน ถ้าเปิดลิงก์เข้าไปน้องจะเห็นเนี่ยตารางมันจะมี4ตาราง ตารางที่ 1 ดูตรงข้างบนนี้ครับว่าช่องสัญญาณ1เห็นไหมครับช่องสัญญาณ 2 ช่องสัญญาณ 3 และตารางเทปนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3 และเทป 1 2 3 และเทป ถ้าวิชาที่อยู่ในตาราง 1 ตรงนี้นะครับ ตาราง 1 ตรงนี้ ถ่ายทอดผ่านแคมปัสอะไรครับ 1ง่ายๆใช่ไหมครับ ถ้าช่องสัญญาณที่ 2 ก็คือตาราง 2 ตรงนี้นะครับ ตาราง 2 จะมีตรงนี้เขียนไว้นะครับว่าตาราง2เนี่ยช่องสัญญาณที่ 2 ช่องสัญญาณที่ 2 ก็ถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัส2ถูกไหมครับ ต่อไปช่องสัญญาณที่ 3 ตรงนี้นะครับ ตารางนี้สำหรับช่องสัญญาณที่ 3 ตารางนี้นะครับ ดูด้านหัวด้านบนนี้นะครับเขาจะเขียนเอาไว้นะครับ มาเลยจะเขียนเอาไว้ว่าช่องสัญญาณที่ 3 ช่องสัญญาณที่ 3 ก็จะช่องสัญญาณที่ 3 ก็จะถ่ายทอดสดที่ช่องแคมปัส3นะครับ อันเนี้ย3ช่องนี้แคมปัส1แคมปัส2แคมปัส3ตารางช่องสัญญาณที่ 1 2 3นะครับ ตารางที่ 1 2 3 อันนี้ดูผ่าน Cyber Classroom Campus 1 Campus 2 และ Campus 3 นะครับอ้าวทีนี้ต่อไปพอรู้จุดเชื่อมแรกแล้วว่าตารางไหนถ่ายทอดช่องไหน ต่อไปก็ต้องมาดูว่าในแต่ละวันของช่องนั้น มีวิชาอะไรบรรยายบ้างใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาไล่ดูครับใช่ไหมอันนี้จะเป็นตารางรวมหลาย ๆ วิชา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาดูครับว่าวิชาที่เราลงทะเบียนไว้อยู่ในตารางไหน วันไหนและเวลาไหนยกตัวอย่างเช่น เอาเป็นวิชา อะไรดี เป็นวิชา RAM เห็นไหม RAM เดี๋ยวสักครู่นะครับอ้าว RAM 1111อ่ะเอาตัวนี้เลยตัวแรกเลย RAM 1111นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่นักศึกษาปี 1 จะเรียน วิชาภาษาอังกฤษ RAM 1111 อยู่ตรงนี้ แสดงว่าวิชา RAM 1111 เนี่ยบรรยายทุกวันจันทร์ ถูกไหมครับ ทุกวันจันทร์เพราะอยู่ล็อกนี้ ตรงอื่นไม่มีแล้วครับ RAM ก็จะอยู่ตรงนี้ RAM 1111 ก็จะอยู่ช่องนี้ บรรยายทุกวันจันทร์ เวลา 8 โมงถึง 9 โมง 15 ที่ช่องสัญญาณ 1 แสดงว่าถ้าเราลงทะเบียนวิชานี้ RAM 1111 ทุกวันจันทร์ 8 โมงถึง 9 โมง 15 เราต้องไปรับชมที่แคมปัสอะไรครับ ในเมื่อถ่ายทอดช่องสัญญาณ 1 ก็ต้องรับชมที่ถ่ายทอดช่องสัญญาณ 1 ก็รับชมที่ช่องแคมปัส 1 ถูกต้องใช่ไหมครับนะ ที่เหลือก็ไปดูใช่ไหมครับ ก็เข้าใจแล้วทีนี้ใครลงทะเบียนวิชาไหนอยู่ในตารางไหนนะครับ ก็ไปดูตารางนั้นนะทีนี้ โอเค ถ้ามันมีอยู่ใน 3 ตารางนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่บางคนบางทีไม่มีอยู่ใน 3 ตารางนี้ไม่มีอยู่ในช่องสัญญาณ 1 2 3 แต่มาอยู่ในช่องเทปตรงนี้ ตรงนี้มันหมายความว่ายังไง ช่องที่ 4 เนี่ยเขาไม่เรียกว่าช่องสัญญาณที่ 4 ใช่ไหมครับ แต่เขาเรียกว่าเป็นบรรยายเทคโนโลยีผ่าน วงเล็บเทปนะครับเทปคืออะไรนะครับ ช่องนี้นะครับนะเขาจะ อัปโหลดวิดีโอเข้าไปในตัวระบบ M-Learning เพราะฉะนั้นตัวช่องที่4เนี่ยครับเดี๋ยวเราไว้ดู ถ้ามีวิชาที่เราอยู่ในช่องที่4เนี่ยเราจะค่อยไว้ดูในระบบ M-Learning นะครับหลังวันที่9นะเดี๋ยวพี่ยุทธค่อยมาว่าเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งนะครับเพราะบอกแล้วว่าวิดีโอนี้จะขออนุญาตพูดถึงตัว Cyber Classroom ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกเนี่ย สัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะใช้คำว่าสัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะครับก็การถ่ายทอดสดผ่านระบบ Cyber Classroom ก็คือจะถ่ายทอดตามตารางที่1นะครับตารางที่2นี้และตารางที่3นะครับช่องสัญญาณที่1ช่องสัญญาณที่2ช่องสัญญาณที่3ผ่าน Campus 1 Campus 2และ Campus 3อย่างนี้นะครับ Campus 1 2 3ส่วนตารางเทปเนี่ยเราจะรับชมผ่านระบบ M-Learning นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งจะได้ไม่สับสนนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตารางบรรยายหลักช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราลงทะเบียนในแต่ละวิชาก็จะบรรยายแค่เวลาเดียวนะครับใน1สัปดาห์นี้ก็ จะบรรยายแค่เวลาเดียวใครลงทะเบียนวิชาไหนก็ไปไล่ดูในตารางนะครับพี่ยุทธส่งลิงก์ ดาวน์โหลดตารางลงมาปริ้นออกมาหรือว่าจะดูก็ได้นะครับดูตามลิงก์ก็ได้นะก็จะมีตารางลักษณะอย่างนี้ส่งไปให้แล้วนะครับตารางแบบนี้นะ ต่อไปมีตารางอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีตารางบรรยายอีกรูปแบบหนึ่งนะซึ่งรับชมผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกันนะครับเราต้องดูผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกันแต่ตารางนี้เขาเรียกว่าตารางบรรยายสรุปครับ ตารางบรรยายสรุปคือยังไงตารางบรรยายสรุปจะบรรยายในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวิชาละ1ครั้งแต่จะบรรยายทั้งวัน ถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติเนี่ยวันเสาร์เนี่ยนะครับนักศึกษานิติศาสตร์ส่วนใหญ่จะเจอนะครับนี่ ตารางเนี่ยที่พี่ยกมาเนี่ยนะครับก็จะการบรรยายสรุปจะเริ่มวันเสาร์นี้วันเสาร์ที่6นะครับวันอาทิตย์ที่7และข้ามไปวันเสาร์ที่13อาทิตย์ที่14เห็นไหม เรามาดูว่าวันเสาร์ที่6วันเสาร์ที่6มีบรรยายกี่วิชา1 2 3วิชาเห็นไหมครับLAW 1106 POL 2203 MGT 3102ไอ้ตารางบรรยายสรุปนี้กับตารางเมื่อสักครู่ต่างกันยังไงคือจะสังเกตนะครับการบรรยายสรุปเนี่ยจะบรรยายตั้งทั้งวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึง4โมงเย็นเลยนะครับก็คือเหมือนจะอาจารย์จะมาบรรยายสรุปเค้าโครงทั้งหมดให้เราได้ฟังซึ่งอันนี้การบรรยายแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับนะน่าที่จะติดตามดูหรือจริงๆแล้วเราสามารถไปดูย้อนหลังผ่านตัว M-Learning ได้นะครับแต่ถ้าใครอยาก feeling แบบบรรยายสดอยากรับฟังสดๆก็ดูผ่านตัว Cyber Classroom วันเสาร์นี้ก็จะเริ่มดูได้นะครับนะก็จะมีบรรยายครั้งแรกวันเสาร์ที่6นะครับ และทีนี้แล้วตัวเนี้ย LAW 1106นะเราโฟกัสที่วันที่6ก่อนนะวันเสาร์ที่6ก่อนนะ3วิชานี้1106 2203และ3102รับชมผ่าน ช่องทางไหน แน่นอนดูผ่าน Cyber Classroom แต่มันจะไปถ่ายทอดสดที่ช่อง Room 1ถึง4แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าวิชาไหน Room 1 วิชาไหน Room 2 วิชาไหน Room 3ลืม Room หรือยังครับ คืออะไรทวนอีกทีนะครับ กลับไปทวนอีกที Cyber Classroom เราจะมีทั้งหมด 8 ช่องสัญญาณใช่ไหมครับ มี Campus 1 Campus 2 Campus 3 และ Campus 4 ต่อไป Room 1นะครับมาแล้ว Room 2 Room 3 และ Room 4 ถ้า Campus เนี่ยนะครับ1 2 3เนี่ยใช้ในการถ่ายทอดช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้า Room 1 2 3 4 อันนี้ใช้ในการถ่ายทอดบรรยายสรุปในวันเสาร์อาทิตย์ถูกต้องนะครับ ทีนี้ก็กลับไปดูที่ตารางเสาร์อาทิตย์นะครับ Room 1ถึง4ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เท่าที่ดูถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเนี่ยซึ่งคลาดเคลื่อนน้อยก็คือ ก็แบ่งตามช่องเนี่ยครับ ถ้าช่องแรกก็คือ Room 1 ช่องที่ 2 ก็คือ Room 2 ช่องที่ 3 ก็ถ่ายทอดผ่าน Room 3 ช่องที่ 4 ก็ถ่ายทอดผ่าน Room 4 นะครับ เหมือน LAW 1101 เนี่ย ถ้าถึงวันเสาร์ที่ 6 9 โมงปุ๊บ น้องเข้า Cyber Classroom ช่อง Room 1 เพราะมันอยู่ช่องแรกใช่ไหมครับ Room 1ก็เปิดเข้าไปก็ Standby ดูเลยครับ อาจารย์ก็บรรยายตั้งแต่ 9 โมงถึง 16 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครเรียน POL 2203 ก็ต้องไปเข้า Room 2 ใครเรียน MGT 3102 ก็ต้องไปเข้า Room 3 ถูกต้องนะครับต่อไปวันอาทิตย์วันอาทิตย์นี่มีบรรยายทั้ง 4 ห้องเลยนะครับนะเพราะว่าแต่ละห้องคือบรรยายวิชาเดียวแต่ทั้งวันใช่ไหมครับนะก็คือถ้าเป็นวันอาทิตย์ที่ 7 ก็จะมี RAM 1142ใครลงทะเบียนวิชานี้ก็เข้า Room 1ใช่ไหมครับ MGT 3310 ใครเรียนวิชานี้ก็เข้า Room 2 อันนี้เข้า Room 3 อันนี้เข้า Room 4เห็นไหมครับนะก็จะเป็นลักษณะนี้บรรยายสรุป การบรรยายสรุปเนี่ยแต่ละวิชาจะบรรยายครั้งเดียววันเดียวแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น LAW 1106 เนี่ยเทอมนี้ก็จะบรรยายสรุปแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามตรวจสอบตารางบรรยายสรุปดูให้ดีนะครับว่ามีบรรยายวันไหนเวลาไหนบ้างนะ หรือถ้าพลาดไม่ได้ฟังอะไรยังไง เดี๋ยวก็ไว้รับชมผ่านตัว M-Learning ได้นะครับ ก็ค่อยว่ากันเรื่อง M-Learning อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตารางทั้งหมดนะครับ ก็พอจะให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าลักษณะของ Cyber Classroom เป็นเช่นนี้นะ ย้ำอีกทีนะครับ Cyber Classroom เมื่อกดเข้าไปในลิงก์ที่พี่ส่งให้แล้ว ไม่ต้องไปกดซ้ำที่ตัว M-Learning ตัวนี้นะครับ สามารถเลื่อนฟีดแล้วก็เข้าไปเลือกดูตาม room ต่างๆ ได้เลยนะครับ ส่วนจะเรียนห้องไหนเวลาไหนก็ต้องตรวจสอบจากอะไรครับ จากตารางบรรยายใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวตารางบรรยายหลักแบบนี้นะครับ ตารางบรรยายจันทร์ถึงศุกร์ ก็จะมี 3 ตารางคือตาราง1นะครับ ช่องสัญญาณ 1 ช่องสัญญาณ 2 และช่องสัญญาณ 3 ถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom ผ่าน Campus 1 Campus 2 และ Campus 3 นะครับ Campus 1 บรรยายวิชาอะไรบ้างก็จะอยู่ในนี้ วันจันทร์บรรยายอะไร วันอังคารบรรยายอะไรก็ไล่ดูนะครับ เข้าเรียนตามตาราง ส่วน การบรรยายสรุปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ถ่ายทอดสดผ่าน Cyber Classroom เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของช่อง Room 1-4 นะครับ และตัวตารางบรรยายสรุปนี้พี่ยศก็ได้จัดส่งไปให้กับน้องๆนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ลองไปเปิดไล่ดูนะครับ โอเคครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะทำให้น้องๆได้เห็นภาพ คร่าวๆชัดขึ้นนะครับสำหรับระบบการถ่ายทอดสดการบรรยายผ่านระบบ Cyber Classroom นะครับ ส่วนตัวรับชมบรรยายย้อนหลัง M-Learning นั้นเดี๋ยวถัดไปจากนี้สัปดาห์หน้านะครับ เราค่อยว่ากันเพราะว่าในช่วงวันที่ 5-7 นี้พี่ยุทธจะทยอยจัดส่งรหัสนักศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษาใหม่รหัส 67 นะครับ ตัวรหัสนักศึกษาก็จะเป็นรหัสสำคัญ เพราะว่า ตัว M-Learning ตัว M-Learning นะครับจะต้องทำการล็อกอินสมัครนะครับใช้งานระบบ e-service และมี username password ในการเข้าใช้งาน ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันในอีกวิดีโอหนึ่งนะครับสำหรับ วิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ